มาอีกเต็มแผงคูณ10ด้วยโอ้ย3,650ครับเพื่อนๆ เอาดิเอาดิเอาดินะฮะโอ้โหดูไวดูไว ดูไวซะก่อนโอ้โห3,200 3,200โอ้โหดูไวซะก่อนดูไวซะก่อนโอ้โหดูไวซะก่อน เต็มแผงโอ้โหนะฮะไหลยาวๆเลยนะตอนนี้ สวยสวยนะครับผมโอ้โห26,480 บาทครับเพื่อนๆ โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสล็อตน่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับ Mahjong Ways 2 นั่นเองนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยละกันโอเคซึ่งวันนี้นะครับก็มีงบอยู่ที่300 บาทนะครับผมนะอยากจะเล่น bet แบบว่า bet ทุน300นะครับกด bet 300นะครับเพื่อนๆคิดว่านะครับผมจะได้หรือว่าผมจะเสียนะครับนะแต่ว่าสล็อตนะครับมันก็ต้องมีแบบ กล้าได้กล้าเสียปะวะแต่ว่านะ ถ้า bet 300ผมกลัวแบบรอบเดียวอ่ะอันนี้ได้3รอบครับมาลุยเลยแล้วกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับลุยเลยนะครับเว็บนี้มันแตกดีอยู่แล้วครับเว็บที่ผมเล่นอยู่ ลุยเลยแล้วกัน โอ้ยโดนมาแล้ว100โดนไปแล้ว200โอ้โห เกี้ยงตับนะฮะ เกี้ยงตับจ้า สักครู่นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาต เอาใหม่นะฮะเอาใหม่แล้วกันนะครับ โอ้โหเกี้ยงตับเลยนะฮะเพื่อน ฝากเงินแป๊บ โอเคเรียบร้อยได้แล้วนะครับเข้าเกมใหม่ มาครับผม bet ละ100ครับเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะ มารอบนี้ได้อยู่ รอบนี้ได้รอบนี้ได้ ขอคืนหน่อยละกันเอ้ยขอคืนหน่อยละกัน ขอคืนหน่อยละกัน1,800เอาดีนะครับผม มาครับเราต้องกล้าได้กล้าเสียครับผม โอ้โหนะครับเท่ากับว่าโดนไป600นะเท่ากับว่าเอาทุนมา600อ่ะนอนๆโอเค ไปต่อครับไปต่อ เฮ้ย scatter ครับ scatter ครับ scatter ครับผมเอาดิ นะครับบอกแล้วนะครับรอบแรกไม่ได้รอบ2ก็ยังมีลุ้นอยู่ เอานะครับ bet 100 บาท โดนแน่นะครับโดนแน่นะครับนะ บอกเลยนะครับโดนกูนะฮะ นะ โดนกูมาเต็มแผงโอ้ย 4,600 4,700 นะฮะไม่ใช่600มาอีกเต็มแผงคูณ10ด้วย โอ้ย 3,650 ครับเพื่อนๆ เอาดิเอาดิเอาดินะฮะ โอ้โหดูไวดูไว ดูไวซะก่อนโอ้โห 3,200 3,200โอ้โหดูวายซะก่อน ดูวายซะก่อนโอ้โหดูวายซะก่อน เต็มแผงโอ้โหนะฮะไหลยาวๆเลยนะตอนนี้ สวยสวยนะครับผม โอ้โห 26,480 บาทครับเพื่อนๆ โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสล็อตน่ะ นะครับบอกแล้วนะครับอย่าให้พี่โหดนะฮะ นะ นะครับผมโคตรโหดเลยอ่ะ โอ้โหดูดิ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  โอ้โห 4,900 จ้า โอ้โหมาอีก300มาอีกมาอีก200มาอีกไม่มานะครับผม โอ้โหนะครับสุดจัดนะครับสุดจัดวลัดบอกนะครับผม นะ 8,760 ครับโอ้โหกดเบ็ดละ100 บาทนะคือเบ็ดวัดใจมากนะฮะทุน300นะฮะรอบแรกนะฮะกดไป300โดนไปเลยนะฮะ ฝากเข้ามาใหม่อีก300นะครับผมใส่ต่อนะฮะโอ้โหมาเลยอ่ะโอ้โหดูไว้รอบนี้ละมึงเต็มแผง 10,400 บาท โอ้โหนะฮะ โอ้โหคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มครับผมบอกเลย นะครับคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะฮะ 19,910 บาท โอ้โหนะครับกล้าได้กล้าเสียนะครับวัดใจไปเลยนะฮะ โอ้แตกดีจริงครับเว็บนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับยังไม่เคยสมัครกับเว็บผมนะฮะนะไม่เคยสมัครเล่นเว็บเดียวกันกับผมนะฮะก็อย่าลืมนะลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับทิ้งไว้แล้วนะครับก็ไปสมัครกันเอาเองแล้วกัน นะครับสมัครฟรีไม่เสียเงินนะจ๊ะ มาฮะเหลือรอบนึง เหลือรอบนึงขอแบบว่าแบบ แสนได้ไหมอ่ะ โอ้ดูเบ็ดละ100ดีนะครับแตกมา 60,000 แล้วตอนนี้ โอ้ทุน600แตก 60,000 นะครับผม โอ้โห 2,310 บาท มาครับรอบสุดท้ายแล้วนะฮะ สุดท้ายท้ายสุดนะจ๊ะ โอ้ยยังได้อยู่นะเนี่ย ยังได้อยู่นะเนี่ย นะครับนะก็จบกันไปที่ 59,020 บาทนะฮะโอ้โหนะครับทุนนะฮะ ทุน600 บาทนะครับนะเท่ากับว่าผมเอามา600เนาะนะครับผมฝากเข้ามา300รอบแรกนะครับกดเบ็ดละ100ไป3รอบโดนนะฮะ อันนี้คือฝากมาอีกรอบ2นะครับกดอีกนะครับผมกดรอบที่4นะฮะ โอ้โหเข้า free spin เลยครับน้อนๆนะของเขาดีจริงๆนะครับเพื่อนๆนะใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวไปเลยละกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.